สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็นต่อมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้มานำรถนำเสนอรถยนต์สวยๆ สุดคุ้มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาเจ้าหน้ากบ <laughs> หลายๆท่านเรียกว่าเป็นหน้ากบนะครับ ที่อยู่ด้านหลังของผมเป็น ถ้าถ้าเรียกแบบน่ารักหน่อยเขาเรียกว่าเป็นรถเคโลนะครับผมเป็น คอนเซปต์เรียกว่า แหวกแนวนะครับ แตกต่างไปจากนิสสันที่เคยทำมาหลายๆรุ่นนะครับ ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่นิสสันนะครับ หลายๆรุ่นที่เป็น segment เดียวกันเนี่ยถือว่านิสสันกล้าแหวกแนวได้ดีมากๆนะครับ และทำได้สวยมากสำหรับตัว Minor Change นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนนะครับ ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า ไฟหน้าเขาจะเป็นลักษณะเรียบๆนะครับ ไม่มีหยักแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับการ Minor Change ครั้งนี้นะครับ แยกรุ่นไปอีก สาม รุ่นด้วย มีรุ่น S รุ่น E แล้วก็รุ่น V ด้วยนะครับ ซึ่งตัวที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือท็อปสุดนะครับ เป็นตัว V เลยนะครับคอนเซปต์ตัวนี้ได้มาจากนะครับรถสปอร์ตอย่าง สามเจ็ดศูนย์ แซด เลยนะฮะเรียกได้ว่าโคมไฟหน้าตรงนี้นี่เหมือนกันเลย <laughs> นะครับเรียกได้ว่าถอดแบบมาใกล้เคียงมากๆนะครับผมและทำให้ หน้าตาของเขาดูสปอร์ตขึ้นนะครับจากตัวเดิมที่เหมือนเหมือนตากบจริงๆแหละนะครับแต่ตัวนี้นะครับทำให้ดูแบบ ดูมีมิติดูมีความสปอร์ตมากๆขึ้นนะครับหน้าตาของนิสสันก็ยังคงคอนเซปต์เป็นตัวคล้ายๆตัว V ตัว U ตรงนี้นะฮะซึ่งก็มีเหมือนกันในทุกๆรุ่นนะครับอย่างมาร์ทหรือว่าอเมร่าหรือโน้ตเองก็แล้วแต่นะครับแล้วทำตรงนี้นะครับเป็นไฟ เขาเรียกว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่นะครับ มีเขาเรียกว่าหลอดใหญ่มากนะครับแล้วแล้วมีหลอดไฟสูงไฟต่ำแยกกันนะครับสวยงามทีเดียวพิเศษอย่างที่เห็นครับก็จะมีในเรื่องของสเกิร์ตนะครับที่นะครับ ต้องบอกว่า มีหน้าตาที่เหมือน Transformer นิดนึง <laughs> มีหน้าตาที่ดูหล่อขึ้นนะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้านล่างด้วยนะครับอ่ะโอเคออยเดี๋ยวไปดูรอบคันกันดีกว่าว่าคันนี้นะครับสีขาวเดิมจากโรงงานมีความพิเศษอย่างไรบ้างนะครับขยับมาทางนี้ก็จะเห็นในเรื่องของล้อแม็กนะครับผมตัวนี้ เดิมจากโรงงานเช่นกันนะครับขอบ สิบเจ็ด นะครับสวยงามนะครับเป็นลายรุ่นนี้รุ่นท็อปรุ่น E ก็ลายเดียวกันนะฮะแต่ก็จะแตกต่างในเรื่องของออปชันไปนิดหนึ่งนะครับแล้วไฟไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับสังเกตว่านะครับ อ่าเป็น แอล อี ดี ยิงยาวเลยแล้วมีแอบเป็นตัว Z ไว้ด้วยนะครับมีคล้ายๆเป็นตะขอเกี่ยวตรงนี้ <laughs> ให้ด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี ยิงยาวมาด้านหลังแล้วนะครับยังแอบยื่นออกมานิดนึงตรงนี้เพื่อที่จะให้เวลาเปิดไฟเลี้ยวให้รถด้านหลังได้มองเห็นด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเลี้ยวของอ่ารถรถสูงประมาณนี้บางคนก็อาจจะมองไกลๆอาจจะถนัดกว่านะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันหน่อยอ้อยนะครับมาถึงด้านหลังยิ่งหล่อเลยครับทีนี้ฮะเห็นไหมครับ ไฟท้าย แอล อี ดี อันนี้นะครับเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นบูมแมลงใหญ่มาเลยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับ Minor change มาจากตัวเดิมเนี่ยทำตัวนี้ทำได้หล่อมากเลยทีเดียวนะครับ นะฮะแล้วก็เออผมลืมเดินข้ามมานิดนึง JUKE นะครับเป็นต้นแบบของหลายๆคันนะครับที่ทำมือเปิดด้านบนแบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวันก่อนก็มี ซี เอส อาร์ นะครับที่ผมรีวิวไปก็เปิดตรงนี้นะครับ Swift เองก็ทำเปิดตรงนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปอย่างที่บอกนะครับจะได้สปอยเลอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนสวยงามทีเดียวนะครับรุ่นนี้มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับอ่าสปอยเลอร์หลังนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยเพิ่มเติมเข้ามาด้วยแล้วมีตรงนี้นะครับเป็น แอล อี ดี นะตอนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทับทิมอ่าไม่ใช่ทับทิมธรรมดาเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยซึ่งตกแต่งมาเฉพาะคันนี้เลยนะเพราะว่าเขาติดตั้งสเกิร์ตเพิ่มมาแล้วตัวนี้นะครับเป็นไฟไฟเบรกที่ที่ใช้งานได้จริงนะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดูนิดนึงนะครับเป็นสวิตช์ไฟฟ้าแล้วนะตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับก็โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับด้านหลังของ NISSAN JUKE ก็สามารถที่จะใส่ของใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะครับเบาะสามารถที่จะพับเก็บได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับคอนเซปต์เดิมของนิสสันนะครับอ่าด้านหลังนะครับโอ้ตัวนี้ก็มีชั้นวางอีกอ่าแม่แรง เหล็กลากจูงต่างหากแล้วด้าน ล่างสุดนะครับถึงจะเป็นยางอะไหล่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไม่ดึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันขึ้นยากนะครับแผ่นรองตรงนี้ยังอยู่นะครับนะ มาดูฝั่งนี้กันดีกว่านะครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมเปิด ประตูให้ดูด้านนี้ดีกันนะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับภายในจะเป็นสีแดงหน้าจออ่าดิจิตอลตัวนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเจ็ดนิ้วนะครับคอนเซปต์อย่างที่บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากรุ่นอ่ารุ่นนี้จะได้คอนเซปต์อ่าเรื่องของไฟหน้ามาจากตัวสปอร์ตอย่างสามเจ็ดศูนย์แล้วยังนะครับ ได้สีแดงตัวนี้นะมาจากรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตอย่างดูคติด้วยนะครับเทียบสีตัวนี้นะสีเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าทางนิสสันบอกว่าอยากได้ความสปอร์ตมากที่สุดนะครับเราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนคร่อมตัวนี้เหมือนถังน้ำมันนะครับแล้วก็เหมือนนั่งคร่อมอยู่นะครับแล้วนะเบาะนะมองเบาะหนังนะครับเบาะหนังเดินหนังดำด้ายแดงตรงนี้นะครับเป็นวัสดุที่ต้องบอกว่าแยกชิ้นได้สวยงามทีเดียวนะครับตรงกลางก็จะมีแอบ เดินเป็นช่องเป็นรูนะครับเพื่อระบายอากาศด้วยแล้วก็จะเป็นหนังสลับแดงดำสลับแดงแบบนี้นะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับลืมลืมดูลืมดูคอมเมนต์เลยนะเนี่ย ฝากแชร์ให้ด้วยนะฮะฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สวยมากครับคันนี้ครับขอบพระคุณมากๆนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันหน่อยแผงประตูนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีแดงที่บอกนะครับเป็นสีแดงดูคตินะครับแล้วยังแอบบุด้านข้างตรงนี้เป็น อ่างานต้องบอกว่าเป็นสีแดง มะเหมี่ยวไหมอย่างนี้นะฮะแดงแดง อ่าไม่ไม่ดูสว่างมากแล้วทำให้ดูมันดูสปอร์ตแล้วก็ดู อ่าดูดูพรีเมียมมากขึ้นเนาะนะฮะในส่วนของรถเล็กๆอย่างนี้นะครับถือว่าทำได้ดีมากๆเลยเดี๋ยวไปดู ความพิเศษอีกอย่างคือเลขไมล์น้อยคันนี้นะครับไมล์น้อยขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รถนะครับตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะครับผมอ่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูหน่อย ฟึบ อ่ะกุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่กับออยไหมอ๋อหรืออยู่นี่หรือเปล่า ครับเริ่มหากุญแจไม่เจอกันแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ ผมวางไปไหนเดี๋ยวนะ อ๋อวางอยู่นี่ เราก็จะ สดๆกันหน่อย <laughs> ลืมกุญแจก็มีนะครับโอเคนะครับสตาร์ทหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคเมื่อสตาร์ทคันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่เห็นได้อ่าเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์เลขไมล์กันหน่อยนะครับเห็นไหมครับเลขไมล์ หกหมื่นยี่สิบสี่ กิโลเมตร หกหมื่นยี่สิบสี่ กิโลเมตรเองนะครับสำหรับ NISSAN JUKE คันนี้รุ่นท็อปสุดนะครับเห็นไหมฮะใช้งานน้อยจริงๆนะครับผมรถปี หกสิบ หกสิบ ไม่ใช่ สองพันสิบห้า สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด รถปี อ่าใช่ใช่รถปี ปีปีปีห้าแปด ห้าแปดนะครับผมแล้วก็อ่าปีห้าแปดกี่ปีอ่ะห้าปีอ่าโดยประมาณห้าปีเนาะรถห้าปีวิ่งอยู่ที่แค่ หกหมื่น กิโลนะครับถือว่าเลขไมล์เนี่ยเฉลี่ยปีละหมื่นกิโลน้อยมากนะครับโอเคนะครับอ่าในเรื่องของหน้าจอมาดูหน้าจอกันก่อนนะครับหน้าจอเจ็ดนิ้วทัชสกรีนนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับผมเป็นอ่าหน้าจอคล้ายๆ Android เนาะเป็น Android แล้วกันนะครับของนิสสันเขาก็จะมีตัวนี้มี Easy Talk เพิ่มการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่กับผ่านระบบของนิสสันเป็นเชื่อมอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้ก็ถ้าเข้าไปจะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับตัวนี้เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับนะครับหน้าจอค่อนข้างลื่นนะนะครับค่อนข้างที่จะแบบ ใช้งานได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับขยับมาดูด้านล่างนะครับเห็นไหมครับจะมีสองจอนะตัวนี้นะ มีสองจอด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของจอที่แสดงโหมดการขับขี่ด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าเรากดตรง D โหมดตรงนี้นะครับจะเป็นการ ควบคุมการขับขี่นะครับมีถึงสามระดับให้เลือกนะครับมีโหมด normal ก็คือการขับขี่ปกตินะครับทั้งในและนอกเมืองก็ประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากให้สปอร์ตขึ้นนะครับคือขับวิ่ง เขาเรียกว่าวิ่งไกลๆหรือว่าวิ่งอย่าปูดปาดนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับวัยรุ่น <laughs> ก็ใช้โหมดสปอร์ตไปเลยนะครับหรือนะครับอยากที่จะประหยัดน้ำมันนะครับใช้โหมด Eco เลยนะครับมีอัตราสิ้นเปลืองให้ดูนะครับการใช้งานต่างๆสามารถที่จะตั้งได้นะครับผมมีระบบการตั้งค่าต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าลองศึกษาใน book service อีกทีนะ <laughs> นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปิดมาเปลี่ยนไปตรงนี้นะครับจะเป็นการควบคุมแอร์นะครับ condition ตรงนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถที่จะ เขาเรียกว่าควบคุมความเย็นเป็นแบบหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ปรับพัดลมตรงนี้นะครับ นะเห็นไหมฮะ สวยงามลงตัวแถม <laughs> ออปชั่นเยอะอีกต่างหากนะครับนี่ครับคันเกียร์ก็จะเป็นทรงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเหมือนยังอยู่ที่อยู่ใน นิสสันมาร์ชแล้วก็มิล่าเนาะแล้วก็อะไรนะนิสสันโนตนะฮะเป็นเกียร์ ซี วี ที ที่ลูกที่ใช้เยอะที่สุดแล้วนะครับ <laughs> นะครับการใช้งานก็จะมีโหมดการใช้งานง่ายๆนะครับผมดี ดีเดินหน้ามี low มีอะไรทำการใช้งานปกติผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับหน้าคอนโซลกลางนี่ผมชอบตรงนี้นะ นะครับมีที่วางแก้วให้ด้วยสองจุดนะครับผม ตรงนี้เบาะจะเป็นแยกชิ้นนะฮะเป็นกล่องเก็บของแยกชิ้นนะครับ อ่าโอเคสวยงามนะครับ เลขไมล์แค่ หกหมื่น นะเดี๋ยวนะ อ๋อโอเคด้านในก็ถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคไปดูเรื่องของเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ ชึบนะฮะ สวยครับพี่นะครับขอบพระคุณคุณ วุฒิพัฒน์นะครับใช่ไหมฮะผมอ่านถูกไหม นะครับคุณ คุณภูต้นน้ำนะครับผม yes I can เลยทีเดียวนะครับ <laughs> ช่วยแปลให้ด้วยนะ <laughs> เนี่ยให้ดูห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้นะครับเป็น NISSAN JUKE ก็จะเป็นในเครื่องของเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผมหนึ่งร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยสิบหกแรงม้าเนาะถือว่าแรงม้าไม่น้อยทีเดียวนะครับสำหรับตัว รถประมาณนี้นะครับผมแล้วให้ดูความเดิมครับบอยเห็นไหมครับฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมเห็นไหมครับ ไม่เคยขยับเลยนะครับด้านข้างนะครับเห็นไหมฮะการใช้งานเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะห้องเครื่องนะครับ สังเกตว่าเดิมมากๆนะครับ สะอาดสะอ้านแล้วนะครับ ชิ้นงานทุกชิ้นน็อตทุกตัวไม่เคยขยับ เลยนะฮะ โอเคนะครับอ่ะ ให้ดูตัวรายละเอียดของตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ มาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตดับรถก่อนนะครับ โอเคนะครับขออนุญาตดับรถแล้วมาพูดถึงเรื่องราคากันดีกว่านะครับอย่างที่บอกครับตัวนี้นะครับเป็น มาเป็นตัว minor change แล้วนะครับปีนะครับสองพัน สิบเป็นปีห้าแปด สองพันสิบห้านะครับ minor change ใหม่แล้วนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับตัว V นะครับผมพูดถึงเรื่องรถใหม่ดีกว่าตอนเปิดตัว NISSAN JUKE รุ่นนี้นะครับผมตัว V ราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทลดเกือบ เก้าแสน แล้วกันรถเล็กๆเกือบ เก้าแสน ต้องบอกว่าความคุ้มค่าจะมีมากแค่ไหนก็ต้องไปดูกันที่ผมพาดูเมื่อสักครู่นะครับผม รถอยู่ไหนตอนนี้ใช่ไหมครับผลคุณภูต้นน้ำเนาะ ตอนนี้รถอยู่ที่อุบลราชธานีครับผมสำนักงานใหญ่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับผมต้องบอกว่าหลายๆคนที่หา JUKE อยู่เนี่ยผมผมว่าหลายๆคนคงจะรู้เนาะคือมีข้อมูลแล้วแหละว่า JUKE มีข้อดียังไงนะครับผมมีความพิเศษอะไรบ้างนะครับแล้วในผมต้องบอกว่าในเมืองไทยเนี่ยมีน้อยนะผมต้องบอกว่าเพราะ JUKE เองก็สายพานการผลิตก็เลิกผลิตไปแล้วในส่วนของ JUKE โฉมนี้นะครับผมถือว่าเป็น limited นะครับรถที่หายากด้วยนะครับผมนะตัวนี้ก็ต้องบอกว่า มาอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับใครที่สนใจนะครับต้องบอกว่า พลาดไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะครับหน้าตาหล่อๆอย่างนี้เนาะนะครับมาพูดถึงเรื่องราคากันนะครับราคานะครับ แปดแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเปิดตัวป้ายแดงวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอขายคันนี้ในราคาที่บอกว่าพิเศษมากๆเอาง่ายๆประหยัดไป ห้าแสน <laughs> เราให้ประหยัดไปถึง ห้าแสน เลยจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับผม ขอขายที่คันนี้นะครับราคาอยู่ที่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทประหยัดไป ห้าแสน นะครับผมต้องบอกว่าออปชั่นครบๆเลขไมล์แค่ หกหมื่น นะครับตัว minor change แล้วเรียบร้อยนะครับมาจอดอยู่ที่อุบลราชธานีให้ชมแล้วนะครับวันนี้นะครับใครที่จองนะครับต้องต้องว่าจองด่วนเลยทีเดียวนะครับใครได้ก่อนใครจองก่อนได้ก่อนมีสิทธิ์ก่อนแล้วกันนะครับนะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะครับเป็นต่อนะครับฝากเบอร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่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  นะครับผมใครที่สนใจ โทรเข้ามาได้ด่วนเลยนะครับย้ำให้คุณภูต้นน้ำฟังอีกรอบนะครับคันนี้นะครับรถใหม่ เก้าแสน แล้วกันประหยัดไป ห้าแสน ขายอยู่แค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้นะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาแนะนำรถยนต์สวยๆไปแล้วตอนเมื่อสักพักหนึ่งนะครับสักดาแนะนำรถ Fortuner สุดคุ้มไปแล้ว เก้าแสน กว่าบาทนะครับวันนี้ก็ช่วงเย็นนะครับผมก็มาแนะนำคันนี้นะครับต้องบอกว่า สวยไม่แพ้กันนะครับไม่แค่ หกหมื่น กิโลนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะครับ มีรถอะไรสวยๆนะครับหรือพิเศษแบบนี้มาอีกนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวแล้วก็แนะนำทุกๆท่านให้ดูในวันต่อไปเนาะมีการรีวิวอย่างเงี้ยทุกๆวันนะครับฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะกันนะครับโอเคเนาะวันนี้ไปแล้วนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆวันหลังผมจะมานำเสนออีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ